บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ด ตรงกับวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายมารุตแสนสุข ขอถวาย ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทัง สัคเคกาเมจะรูเปขิลิสิขระตะเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตลุวนะขหะเนเคหะวัตุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยัคขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวละวะจะนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตาธัมมัสสนะธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถ อาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถ อัฏฐายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพปุถวา สัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะอัฏฐโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารทีวเนตานิขเหตวาอินทิยานิระคันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวา ปะลีคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเลสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาทัสสาทุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุษย์กัสสามิยถาภูมิมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาภโยปัญจสเตยตวาวเนกปิละวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปะกัมมรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาอุตาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวายาคาภุมากาปิละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายาคานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายาคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสละสสหัสสายาคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตตาปัญจสตายาคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชาคหิโกเวปุลสะนิเวสนังพโยนังสัตตสหัสสังยาคานังปยิรูปาสติกุมพิโลราชาคหิโกโสปาคสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตรัตโทปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโต ชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตรัตโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทธละมานาอัฏฐังสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทามายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนะโลราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตจกากัมพลสัตราอาคูปายาคาสหจาติภิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปะขีวิสุทธจาคู เวหายสาเตวนมัจฉปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสารนมกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโล วาสวะเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหะสตัญจาภลิปุตานังสพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทมุปาขมุงสัมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวะสูนังวาสโวเสโทสกโกปาคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมะขิสิคาลิวะอริทกาจะโลชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะลุจิราอาคูอาคูวาสมเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมา ขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอะทาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากลุมหาอนุราอาคูเวคานัสสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวนิกายาสเพนานาตวนิโน นามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสะทิสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินมนาสวังทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุปรามาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมาโลติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหสพมโลกานังมหาพมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสสะอิสราอาคุปัจเจกวสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพามะเกมาลาเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหัตถพันธะราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุญจิตะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหัจจะสลังกตวานเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคทะนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทะ ยะถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาววะคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปะกัมมะลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตราเคหิกปากกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังคมาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาเต บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชัสสารัตนัตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายะปะระเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสพัมมะชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินทีชัยชัยระ คะคนละตนละนิสัยนิไลไส เสนะเมรุราชพลนรชี ชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชัยชัยทุนนิมิตตาโรคีชัยชัยสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยชัยวรุณนะ มุขสาตราชัยชัยจัมปาทินาคะกุละคันถกชัยชัยคัจฉคนนะตุรงสุกระภุชงสีหพยัคฆทีปาชัยชัยวารุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณสุทธินรดี ชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยชัยธรณีสารตินสทาชัยชัยมังกราชลัญญาภวัคเคชัยชัยวรุณยะเขชัยชัย รักขเส สุรภุชเตชา ชัยชัยพัมเมนทะ คนาชัยชัยราชาธิราชศาสชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพัมมาสุรักโขชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมาระวิอินโทจะ เวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะ ปาชุนโหกุมาโรทะตะรัตถโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนวาสาวกาสัพพาชยมาราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะสัทธะ จะ ทะสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมาลัสสะจะปาปิมโตปะ ปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาพัมมะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมาลัสสะจะปาปิมโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมาลัสสะจะปาปิมโต ปะราชะโย อุโคสยัมโพธิมันเท ปะโมทิตาชัยยะตถา เทวะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมาลัสสะจะ ปาปิมะโต ปะราชะโย อุโคสยัมโพธิมันเท ปะโมทิตาชัยยะตถาสุปันนะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมาลัสสะจะปาปิมะโต ปะราชะโย อุโคสยัมโพธิมันเท ปะโมทิตาชัยยะตถานาคะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมาลัสสะจะปาปิมะโตปะราชะโย อุโคสยัมโพธิมันเท ปะโมทิตาชัยยะตถาสัพพัมมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจัสสุยิทังพรหมจารีสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมัง ปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานรพันตเทปทาขิเนเตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิง ฐาเนอธิคตาทีฆายุโกสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพะ สัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโลคาปัจจุทาปัจจุทวาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุกัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติ เชตะวะเนอนาปิอนากปิณฑิกัสสะอาอาราเมตัตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติ วิภชติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตา วสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอจิคติ เทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติ อุตตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนั้นนะ วาคะเมยนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทัตติตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิทธามนุพลูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่า ว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะ ควรที่จะสังเวช อะยัง อะยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ขั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับปะทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะริงคะลัง อิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ พะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิง ฐาเนอธิคตาทีฆายุกา สัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาริ อาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามิ สามะตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโลนเตทวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌานมกาจะภิกขโว สาลามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสักกโลนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทลาจะปุคลา สังโฆโหตุสมโคอัฏฐายจะหิตายจะอัมเหรคตุสัทธโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสันนาโหตุสัพเพปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสิมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธี สัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราพระบรมราชินีนาถ พระ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ